สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะวันนี้พลอยอยากจะชอบอยู่ในกลุ่มแฮมสเตอร์เนาะ แล้วก็คือเข้าทุกวันดีกว่า ทั้งวันก็ว่าได้นะคะ ทำงานก็เข้ากลุ่ม ซึ่งจะเจอคำถามคนที่เลี้ยงไจแอนท์เข้ามาบ่อยมาก จะโพสต์ถามทุกวันนะคะว่า มันมีจุดดำๆบนตัวน้อง มันคืออะไร อันนี้นะคะก็พลอยก็เลี้ยงไจแอนท์เนาะ ยุโรป อันนี้นะคะจะเป็นน้องตัวผู้ เป็น อ่า เป็นหลานของพลอย ซึ่งพลอยผสมเองนะคะ นี่จะเป็นตัวผู้น้องมิกเซอร์นะคะ ทีนี้มันจะมีคนถามว่า ไอ้ต่อมตรงเนี้ย มันคืออะไร ของมิกเซอร์ขึ้นยังพลอยไม่แน่ใจนะคะ น่าจะยังไม่ขึ้นแฮะ เพราะว่าน้องเพิ่งเดือนกว่าเองนะคะ ทีนี้อ่ะน้องเป็นตัวผู้เก็บน้องเข้าไปก่อน อันนี้ค่ะ น้องมินมิน เป็นแม่ของมิกเซอร์ ตัวเมียนะคะ ให้ดูก่อนว่าน้องเป็นตัวเมียจริงๆ แต่มีคนถามว่าไอ้ต่อมตรงเนี้ย ตรงสะโพกน้องตรงเนี้ยมันคืออะไร เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหม ก็ไม่รู้มันโฟกัสหรือเปล่า เนี่ย มีแต่คนถามว่ามันคืออะไร เห็นไหม เนี่ยค่ะ ซึ่งน้องจะมีสองข้างนะคะ นี่อีกข้างหนึ่ง เนี่ย มันคือต่อมกลิ่น ตัวผู้ก็มีตัวเมียก็มีนะคะ อ่า คิดว่ามันน่าจะขึ้นมาตอนอายุประมาณสามเดือนนะคะ ประมาณ สามสี่ เดือน มัน อ่า อาจจะเป็นช่วงที่ถึงวัยผสมของเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย มันจะมี อันนี้คือน้องเป็นตัวเมียน้องมีต่อมกลิ่นเห็นไหม เนี่ย น้องจะมีสองข้าง อันนี้มันคือสะโพกน้อง เนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้คือไจแอนท์นะ ไจแอนท์ เนี่ย น้องเป็นตัวเมีย เห็นไหม ตัวเมียมี แต่ตรงเนี้ยพลอยไม่แน่ใจว่ามัน มัน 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 มันก็น่าจะเป็นต่อมกลิ่นอีกที่นึง อันเนี้ยมันน่าจะเป็นต่อมกลิ่นเฉพาะเวลาที่ตัวเมียเขา อ่า ติดสัตว์หรือต้องการฮีท ต้องการผสมพันธุ์ ก็คือเหมือนกับว่าเขาจะปล่อยกลิ่นอะเรียกตัวผู้ ตรงนี้มันก็เลยน่าจะ อ่า เป็นต่อมกลิ่นอีกที่นึงของตัวเมียนะคะ พลอยไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะใช่ ก็ประมาณว่าเหมือนตัวเมียเนี่ยเขาจะมีต่อมกลิ่นทั้งหมดสามที่ ก็คือด้านข้างสะโพกเขาจะเอาไว้ทำอาณาเขตเหมือนของตัวผู้ เอาไว้ถูกรงถูรอบๆ เพื่อสร้างกลิ่นสร้างอาณาเขตนะคะ ส่วนของตัว ตัวผู้เนี่ย พลอยคิดว่าน่าจะเอาไว้สร้างอาณาเขตเหมือนกัน เหมือนกับว่า อ่า ไม่ให้ตัวอื่นเข้ามาในเขตตัวเองนะคะ หรือถ้าเกิดว่าตัวอื่นที่เข้ามาในเขตตัวเองเนี่ย มันก็จะได้กลิ่นอาจจะไม่เข้ามาก็ได้ เหมือนรู้ว่า เอ้ย ตรงเนี้ยมันมี มันมีตัวอื่นอยู่แล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย ของน้องมิกเซอร์ยังไม่ขึ้นนะคะ เท่าที่พลอยดูน่า เพราะว่าน้องเพิ่งได้เดือนกว่า เกือบสองเดือน แต่ตัวผู้เขาอ่าเขามีเจ็ตสกีด้วย เห็นไหม เครื่องบินไอพ่นตัวผู้ขนจะยาวกว่า นะ อันนี้เพิ่งสองเดือนกว่าเองนะคะเนี่ยดูตัวเขาสิ ก็ลองสังเกตลูกที่บ้านดูนะคะ อย่างที่บอกว่าตรงนั้นมันน่าจะเป็นต่อมกลิ่นมากกว่าเนาะ แต่ถ้าเกิดมีคำถามอะไรนะคะ ถ้าพลอยว่างพลอยก็จะมาทำคลิปตอบให้นะคะ ก็จะได้แบบ เอ้ย เอา เอาคลิปเนี้ยไป ไปบอกคนใหม่ๆว่า เอ้ย มันคือต่อมกลิ่นน้องนะ คนอื่นเขาจะได้แบบ อ๋อ โอเค มันคือต่อมกลิ่นเนาะ เขาก็จะได้แบบ เออ มีการบอกต่อๆกันไปนะคะ ไว้ยังไงเดี๋ยว จะมีคลิปใหม่ๆมายังไงอย่าลืม อ่า ฝาก กดติดตามนะคะ ช่องของพลอยไว้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำคอนเทนต์อะไรไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่ถ้าเกิดมีเวลา มีเวลาว่างก็จะมา ตอบคำถาม อ่า เป็นแบบคลิปอย่างนี้ให้แล้วกันนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ